เล้งเล้ง เหมือนในหนังเลยกูเคยเห็นแบบนี้ในหนังเลย
ไปดูสิครับ
เฮ้ย พวกนายสองคนมาทำอะไรที่เกิดเหตุ กระเป๋าอะไร เปิด เปิด ช้าช้า
หมดแล้วชีวิตกู โอ้
ใจเย็นๆก่อนนะครับรุ่นพี่จูเนียร์ รุ่นใหญ่อะ ใจมันต้องนิ่ง 5 4 3 2 1
คุณหนูเล้งครับ ขอโทษนะครับที่ทำให้รอ
โอ้ยไม่เป็นไรเลยครับ
เงียบ คือ ทางเราตรวจสอบแล้วคุณหนูเล้งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางคดี อีก15 นาทีท่านย่าส่งรถมารับครับ
ผมไม่ถือสาหรอกครับ คุณตำรวจอะทำถูกต้องแล้ว
ขอบคุณครับ
คุณหนูเล้งครับ สุดยอดไปเลยครับผม power ของคุณย่าคุณหนูเล้งเนี่ย มันไร้เทียมทานจริงๆ
หยุดครับ ไม่ต้องนวดละ นวดมากผมปวดฉี่ ผมไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
ทางนี้เลยครับผมมาครับเดี๋ยวผมไปจับให้ครับนี่ครับเชิญครับทางนี้เลยฮะ
ทำดี
โอ้ขอบคุณมากครับคุณหนูเล้งครับ
หาอะไร
อยู่ไหนอะ
อะไร
ก็ขนมฉันไง นายเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนฮะ
ขนมวะ
นั่นไงนายเอาไปซ่อนไว้ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ซ่อน
ขนม
นี่ เธอซ่อนขนมไว้เต็มบ้านฉันเลยนะจะเก็บกินชาติหน้าหรือไงฮะ
ก็ตอนนั้นฉันเป็นผีไงไม่มีใครทำบุญให้ฉันก็ต้องกักตุนปะ เอามานี่
ไม่ ไม่
ไม่กินแล้วไม่กินแล้วไม่กินแล้ว
ไม่กินแล้วจริงเหรอ อืม
ไม่กินก็บ้าหรอก ไป นายจะไปทำอะไรก็เรื่องของนายดิ นู่นหมูไหม้แล้วนู่นกลับไปผัดไปชิว
ไอ้ปอบเลย
อะไรนะ
เปล่าบอกว่าหายใจไม่ทั่วปอด
ไม่เมื่อกี้ฉันได้ยินว่านายไม่ได้พูดคำว่าปอดนายพูดคำว่าปอบ
เออปอบเอ้ยปอดปอดหายใจไม่ทั่วปอดจริงๆ
นี่นะ